สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับ มารอบดึกอีกแล้วครับตอนแรกคิดว่า จะโพสต์อะไรดีเพราะว่าจะต้องเคลียร์ สูตรให้มันลงตัวครับไม่ใช่โพสต์ซีซัว เดี๋ยวโดนด่าเช็ดเลยยิ่ง มีคนเข้ามาดูเยอะก็หวังว่า จะต้องถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งกดดันไอ้อาจารย์ยิ่งหดลงไปอีก นะ หดแล้วกำลังใจหด เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวหดลงไปอีกนะครับ เล่นกับอะไรไม่เล่นมาเล่นกับหวยนะอาจารย์เนี่ย ชีวิตต้องสิ้น ไม่สิ้นต้องดิ้น นะถ้าต้องสิ้น ก็ไม่ต้องดิ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดไม่ถูกนะ ข้อมูลทุก ข้อมูลที่เอามาให้ดู อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผิดปกติ จาก ช่องที่ท่านดูจากช่องอื่นมาก็ ปรับให้เข้ากับ ช่องอื่นก็นะครับที่นี่ไม่มีความแม่นยำทุกงวดหรอกนะ อย่าเชื่อครับเพราะว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้น่าเชื่อถือ แม้แต่ตัวเองก็ ยังเชื่อไม่ได้ คนรอบข้าง ก็เชื่อไม่ได้ครับ สักวันหนึ่งจะโดดเดี่ยว จะโดนทอดทิ้งนะ ยิ่งถ้าไม่มีความหมายหมดราคานะ อย่าหวังเลยว่า จะมีคนก็อยู่ด้วยนะ บางครั้งทำดีแทบตายนะ เขาไม่เห็นคุณค่า คนอื่นมาทำดีกลับมองเห็นกว่า แล้วก็ มาพูดถึงตัวเราว่าไม่ดีทั้งที่เราทำดีก็ ไม่มีความดีเพราะว่า ถ้าเขาเชื่อใครศรัทธาใคร คนนั้นพูดก็จะเชื่อ เพราะฉะนั้นทำดี ให้ตายแค่ไหนก็ไม่มี ความดีนะเอออย่างเนี้ย งวดที่หนึ่งครับเลขเคลียร์ล่างนะอาจารย์พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ สามห้าเก้าครับออกหนึ่งเก้า สูตรนี้ก็คิดว่าน่าจะมา บ้าง งวดต่อไปนะ อาจารย์คาดหวังอะไรมันก็ผิดพลาด เสมอ ตั้งใจจะให้ได้ ก็บางทีไม่ได้นะ ทุกคนก็เอาดวงชะตามาด้วยเหมือนที่อาจารย์เคยบอกนะครับ งวดที่สามกับหกแปดสองออกห้าหก งวดที่สองสามห้าเก้าก็ศูนย์ห้านะ งวดที่สี่ ห้าเจ็ดหนึ่งนะ ออกหนึ่งแปด ไม่มีใครรู้หรอกว่าการทำหวยนี่มันยากเย็นแสนเข็ญ มันกิน ความรู้สึกมันกิน ความเชื่อมั่นใจไม่ถึงใจ ไม่เด็ด ล้านเปอร์เซ็นต์ จะไปต่อไม่ไหวหรอกครับ อยากจะช่วยคนอื่นนะ ตัวเองก็ต้องเข้มแข็งกว่า แต่บางครั้งตัวเองก็แทบเอาตัวไม่รอดนะกำลังใจมันไม่มี จะทำอะไรต่อไปมันก็ ต้องรวบรวมอย่างยิ่งใหญ่ ต้องนึกให้ได้ว่าตัวเองเกิดมา ก็ต้องโตตามลำพังนะ ต้องสู้ ต้องหาความรู้ใส่ตัว คนที่เรา พบตอนหลัง ที่เรา พบปะนี่มาทีหลังเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ เราก็อยู่ตัวคนเดียว นะ เขาจะจากไปยังไง ก็ไม่มีความ อาทรหลงเหลืออยู่ ก็เป็นเรื่องปกติครับถ้าหมด ตายก็ตายคนเดียวนะบางที ไม่ต้อง ยังไงไม่แต่เป็นผีตอนรักกันจะตาย พอตายปุ๊บเป็นผีกลัวไม่อยากเจอนะ งวดที่เก้าครับสี่หกศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ งวดที่สิบหกแปดสองออกหกเก้า งวดที่สิบเอ็ดครับศูนย์สองหกออกสองสาม สิบสองครับเจ็ดเก้าสามออกเจ็ดเก้า งวดที่สิบสามครับแปดศูนย์สี่ออกเก้าศูนย์ ตอนนี้อาจารย์เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะ แต่ก็ยังมีคุณผู้ชมพี่น้อง ทาง YouTube คอย คอมเมนต์ให้กำลังใจบ้าง จริงใจบ้าง เสแสร้งบ้าง ก็ดีครับอ่านแล้วรู้สึกดี ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลคำนวณนะครับอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนทำนี่ ก็เอาตัวรอดได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ข้อมูลที่เห็น จะออก ต่อหรือไม่ ท่านก็เห็นอยู่แล้วทุกงวดนะ อย่าทุ่มเทมากครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบางคนนี่ทุ่มสุดตัวเลย ได้มาเต็มๆคราวก่อนคิดว่ามันจะเข้าทุกงวด เป็นไปไม่ได้ครับ หวยเข้าทุกงวดเนี่ยแม้แต่เทวดายังให้ไม่ได้เลยนะ งวดที่สิบห้า หนึ่งสามเจ็ดออกสามแปดงวดที่สิบหก เจ็ดเก้าสามออกเก้าห้า งวดที่สิบเจ็ด สามห้าเก้าออกห้าเจ็ด จงยืนหยัดด้วยตัวเองครับอย่าให้ใครก็ทำให้ บางครั้งก็ทำให้ประจำเนี่ย เขาจะทวงบุญคุณเอาโดยที่ไม่รู้ตัว บางครั้งก็เกลียดก็เบื่อ ก็ทนทำ เราคาดหวังไว้แต่สุดท้ายกลายเป็น กลายเป็นว่า มันไม่ดีเลย วันที่สิบเก้าครับสามห้าเก้าออกแปดสาม วันที่ยี่สิบเจ็ดเก้าสามออกสามหก ยี่สิบเอ็ดครับสองสี่แปด ออกเก้าสองนะ วันที่ยี่สิบสองครับสามห้าเก้าออกสามศูนย์ วันที่ยี่สิบสาม สามห้าเก้าออกห้าเจ็ดมาห้านะ ที่เป็นเลขล่างนะครับ เลขเคลียร์ล่าง สามห้าเก้าครับ งวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ อาจารย์ยังไม่ได้ทำปกเลย เรียกตัวเองว่าอาจารย์ได้ยังไงนะเป็นคนคำนวณหวย มงคลก็ว่าอย่างนั้นนะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็น ซี ไอ เอส บ้าง คืนนี้ก็ให้หลับฝันดีกันทุกคนนะครับเก็บแรงไว้ต่อสู้ ไม่รู้จะเจออะไรวันข้างหน้านะเมื่อคืนอาจารย์ก็เกือบตายนะ ขับรถออกไปยามดึกนะ แต่ใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวก็ เอาตัวรอดได้จนรอดมา ได้อ่านข่าวตัวเลข ให้ทุกคนได้เห็น นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับดูให้ดีๆนะ ส่วนห้อง วี ไอ พี อาจารย์ก็ค่อยทยอยลงให้ ตามลำดับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รับ วี ไอ พี อะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่ามีเสียงเรียกร้องเข้ามา มันก็เลยกลายเป็น ต่างระดับกันแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนที่ ไม่มีโอกาสก็รออีกนิดครับ อาจารย์ก็ กำลังจะคัด พิเศษพิเศษสำหรับ อีกระดับหนึ่งให้นะ เวลาก็ใกล้ออกแล้วนะวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ อีกไม่กี่วันครับแต่ก็ทันนะ เดี๋ยวจะทำให้ครับทุกคน หลับฝันดีครับ ก็ให้มีความสุขนะ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ยาม วิกฤตแบบนี้นะ บางทีเราห้ามใคร ไปไหนไม่ได้ก็อยากไปก็ดื้อรั้นบางที ติดโรคกลับมา นี่วัดหนึ่งนี่เผาศพ จน เตาแตก เพิ่งอ่านข่าวในหลายวันไม่ได้อ่าน มีคนท้องด้วยตายด้วย เผาทั้ง กลมนะ โอเคครับคืนนี้สวัสดีครับหลับฝันดีนะ คงมีโอกาส อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ อาจารย์ก็ จี ไอ เอส ก็จะ เต็มเต็มที่ครับช่วยเต็มที่คัดสูตร เพราะแต่ละสูตรต้องคัด มันโพสต์ ไม่ได้ต้องคัดความน่าจะเป็น ต้องอย่างรู้อนาคตให้ได้ด้วย ครับหลับฝันดีครับสวัสดีครับ